สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะแนวเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียนใน หนึ่ง ปี สามารถลงทะเบียนเรียนได้กี่ครั้งนะคะ หนึ่ง ปีสามารถลงทะเบียนเรียนได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือการลงทะเบียนเรียนของภาคต้นนะคะ ภาคต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะถึงเดือนกันยา แต่ภาคต้นจะแบ่งได้ สอง ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนา ส่วนช่วงที่ สอง คือเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยายนนะคะ ก็จะสอบเดือนกรกฎาในปีถัดไปนะคะ อันนี้ช่วงแรกนะ แล้วก็ครั้งที่ สอง จะเป็นของภาคสัมฤทธิ์ตัวนี้จะมาเสริมอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะสอบในปีปีที่สมัครเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของครั้งที่ สาม ก็จะเป็นของภาคปลาย ภาคปลายก็จะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่พฤศจิกาถึงกุมภานะคะอันตัวนี้ตัวที่ สาม ครั้งที่สามเนี่ยของภาคปลายก็จะสอบเดือนกรกฎาคมของปีถัดไปเหมือนกันเหมือนภาคต้นนะคะ ก็คือครั้งที่ สี่ ครั้งที่ สี่ ของภาคสัมฤทธิบัตรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักศึกษาที่ต้องการเรียนเก็บหน่วยกิตให้ไวนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนธันวานะคะ ตัวนี้ก็จะสอบของเดือนพฤศจิพฤษภาคมค่ะ ขอโทษค่ะ ก็คือสอบเดือนพฤษภาคมของปีถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ